สวัสดีครับวันนี้เรามา ติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับ ซับเมิร์ดโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ความลึก สามสิบเมตรนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่สี่เมตรนะครับบ้านถนนนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ โดยทีมงานช่างป๋องฮะช่างป๋อง ช่างป๋องนะฮะช่างป๋อง ทีมงานโซลาร์เซลล์ซับเมิร์ดนะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง ดูดน้ำบาดาลนะครับ สองแผงสามร้อยวัตต์ครับ ทีมงานคุณภาพนะฮะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นทุนสกราวครับ ระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ครับท่อคุม ห้านิ้วนะครับ ท่อส่งออกหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ป๋องโซล่าเซลล์ครับ